ทุกคนครับวันนี้เราจะมาหาสิ่งที่หายากที่สุดบนโลกใบนี้นะ ในประเทศเราเนี่ยเรียกว่าได้หายากมากๆเรียกว่า
โห
secret เลยดีกว่าโฟกัสนั่นคืออะไร
โอ้โหและนั่นนะคะก็คือ
คือ
คือคือ
ช็อกโกแลตดูไบนั่นเอง
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราจะมาทำภารกิจตามหาช็อกโกแลตดูไบที่
วันนี้นี่ ซึ่งเขา ที่เซเว่นนะซึ่งเขาบอกว่ามันหายากมากทุกคนเดี๋ยวดูนะว่าสาขาเนี่ยจะมีหรือเปล่าเพราะว่าคนเนี่ยเขาแห่กันซื้อทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะทุกคนซึ่งช็อกโกแลตดูไบอะคือเป็นช็อกโกแลตที่ออกใหม่ที่เป็นเพิ่งเข้าเซเว่นเลยนะทุกคนแล้วดูกันนะคะทุกคนว่าวันนี้เนี่ยเราไปกี่เซเว่นจะเจอเฮ้ยอาจจะเจอเซเว่นเดียวเลยก็ได้แบบเพราะ
คือไปมายี่สิบ เอ้ยไปไปเลย
เอออะไรไหม
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเราเก่งไปค่ะทุกคน
สิบนาทีต่อมา
ทุกคนครับไม่น่าเชื่อนะครับเรามาเซเว่นแรกเราก็เจอแล้วครับผม
เจอนะ
เจอไอติม เดี๋ยวไปหาเซเว่นอื่นกันดีกว่านะครับ
โอเคแล้วก็มาเจอไอติมนะทุกคนก็คือเซเว่นแรกยังไม่มีนะคะทุกคนแบบอาจจะทิ้งขยะแล้วนี่ อ่ะพูดแล้วพูดแล้วก็
เดี๋ยวเรานะครับจะไปหากันอีกเซเว่นต่อไปนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าต้องเติมเกมทุกเซเว่นแน่นอนนะครับผมการันตีรอเล่น
ไม่ได้มาเลย
ไอติม โอแซ่บ
จริง ไปต่อมา
เหมือนช็อกโกแลตดูไบอยู่นะเหมือนช็อกโกแลตดูไบ
ไม่เหมือนไม่มีความเหมือนเลยเดี๋ยวเราไปหาเซเว่นต่อไปกันดีกว่าครับผมผมบอกเลยครับวันนี้ถ้าเกิดผมหาไม่เจอนะครับ ไม่เจอ
ไปอ่ะ
ยังไงพร้อมไหมซื้อต่อไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่เซเว่นที่สองนะครับทุกคนครับแล้วเราจะมาดูนะครับว่าดูไหวหรือเปล่านะเมื่อกี้กินไอติมแบบว่าโอ้โหเย็นฟันมากเลยนะครับผม
เฮ้ย เอาละ เดี๋ยววันนี้ฮะถ้าเกิดไม่เจอเราก็จะเอามาอีกแท่งหนึ่งนะคะทุกคน
แล้วก็อากาศมันหนาวมากนะครับช่วงนี้นะครับรอนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังป่วยหรืออะไรนะครับผม หาหมอไปหากันต่อ
ไปกันเลย
ไปครับ
ผ่านไปสิบห้านาที
โหยทุกคนครับเซเว่นที่สองเราก็ยังหาไม่เจอให้ตายเถอะถ้าเป็นอย่างนี้นะพวก Skibidi Toilet ต้องหาก่อนเจอเราก่อนแน่เลยเลยดินพัน <laughs> ครับผม
แล้วน้องให้น้องหายไปไหน
ก็หยิบอะไรอ่ะ
นี่ติมเยอะ
ก็ลูกอมลูกอม โมขอตังค์หน่อย
อ้าวจ่ายตังค์ให้น้องจ่ายตังค์ให้น้อง
โอ้ยเอาเป็นว่าเราไปเจอกันเซเว่นที่สามกันนะทุกคนแต่วันนี้จะหาเจอไหมนะทุกคนกดไลค์ กด subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ว่า พี่ฟิล์มหล่อจัง
เยอะ
เยี่ยม มา
เออ
โอ้โ
ยังไง
ตอนนี้ก็เจอช็อกโกแลตดูไบแล้วเนี่ย
คือตอนนี้ผมกำลังเปิด map ดูอยู่ว่าอ่าที่ที่มันจะอยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมโฟกัสจากที่เราดูตรงจุดเนี่ยกัสคิดว่าอยู่ไหม
ไม่น่าน่าจะอยู่จุดนี้มัน
คืออันนี้เขาเพิ่งบอกว่าเพิ่งลงเพิ่งลงของใหม่ใช่ไหม
ได้ประมาณนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่แต่เขาเหมือนจะไปตรงนี้แล้วบ้านนี้เพิ่งลงของใหม่
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจุดนี้กันนะครับผมนี่จุดจุดที่อันนี้เล่นเกมครับผมเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราขอพักเติมแรงกันก่อนนะครับทุกไฟกระทะทุกร้อนจัดร้อนไหม
ตอนนี้อากาศแบบหนาวหนาวมากอะตอนเนี้ย
ร้อน ใช่อันนี้อากาศหนาวมากแล้วเราเนี่ยจะตามล่าช็อกโกแลตไงแต่ว่าเราหิวก่อนเราก็เลยแวะมากินอันนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอแวะพักเติมแรงก่อนนะครับผมและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe แล้วก็
เดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ถึง
คอม <laughs> ครับผม
ยังอะ
จะเจอไหมสรุปวันนี้จะเจอไหม
แล้วว่าวันนี้เจอไหม
ไอ้ต้องมันต้องเจอทุกคน
โอ้โหไม่ยอมให้พวก Skibidi Toilet หรือพวก Sigma เนี่ยเจอก่อนพวกเรา โอ้ยทุกคนครับเมื่อกี้กินอิ่มมากนะอิ่มจนแบบอิ่มแล้วก็อะไรอิ่มแล้วก็นอนแต่ว่าภารกิจเรายังไม่เสร็จนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับผมก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะมาหาช็อกโกแลตดูไบกันต่อนะครับที่เซเว่นนี้นะใกล้บ้านเราไปกันดีกว่า
ไปเลย
พอไหมพอไหม
พอแล้ว
พอไหม
พอแล้ว
พอแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแล้วก็ไปดูกัน
แล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ
ผ่านไปอีก ยี่สิบ นาที
โถ่ย บ้าจริงเลย เราเรายังไม่เจอช็อกโกแลตดูไบเลยเหรอเนี่ยโถ่เอ้ย
เมื่อกี้พี่บอกไงเขาแย่งกันด้วยใช่ไหม
ใช่เขาบอกมาตอนสี่ทุ่มนะตอนนี้กี่โมงแล้ว
เฮ้ยกี่โมงละ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งเหรอ
แต่ว่าเราต้องดูว่าจะมีคนเขามาหาอีกไหมถ้าเกิดมีคนมาหาอีกเราก็ต้องแย่งเขาอีกนะ
โอ้
ใช่
ตอนนี้สองทุ่มอือก็คืออีกนานนะโฟกัสเดี๋ยวเราลองไปให้ดูเซเว่นอื่นก่อนดีกว่านะ
อ่ะได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไป
เออเผื่อเจอ
อ่ะอันนี้ว่าเพราะว่าไปเซเว่นสุดท้ายดีกว่าถ้าไม่มีก็ก็ไม่ไม่เอาแล้วมั้ง
ไปกันเลย ไม่เอาละนอนกลับบ้านนอน
เออไปครับทุกคน
ไปเดี๋ยวเราไปดูสุดท้ายกัน
ไปกันค่ะ
ค่ะ
ทุกคนครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซเว่นที่เรามา
เป็นเซเว่นแถวบ้านเราเองค่ะทุกคน
นี่เป็นเซเว่นที่ประมาณสิบกว่าแล้วนะนี่คือเราไปทั่วที่โลกนะทุกคน
อ่า ใช่ค่ะทุกคนคือ
คือหายากมากทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเราจะมาจบที่เซเว่นแถวบ้านเราเองค่ะทุกคนถ้าไม่เจอก็คือคลิปนี้จะจบนั่นเอง
ใช่ครับผม
ไปทุกคนถ้าพอแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปหากันดีกว่า Go
กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วไปดูกันต่อ
ไปกันเลย
ผ่านไปอีกกี่นาทีจำไม่ได้แล้ว
ทุกคนครับตอนนี้เราก็เจอแล้วครับผม นี่ก็คือช็อกโกแลตดูไบ
ไว้
อุ้ยซึ่งเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับเนี่ยไม่เหมือนที่เราไปกินที่นี่เลยนครสวรรค์ใช่ปะ
โอ้ใช
เป็นรูปหัวใจอะทุกคน
่ จะกินเลยเหรอ
เหมือนเขานิยมนิยมทำเป็นรูปหัวใจกันนะ
จะกินเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
อากินยังไม่กินใช่ไหม
อ่ะยังไม่กินเดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้าน
อ๋อเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยตามหามาอย่าง เหน็ดเหนื่อยนะครับทุกคนครับ
<laughs>
อ่าช็อกโกแลตอะไรนะ
ดูไบ
ช็อกโกแลตดูไบรูปหัวใจเราก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน
ไปค่ะทุกคนนะพอเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านกันดีกว่าค่ะ Let's go
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านแล้วใช่ไหมโฟกัสก็โอ้ตื่นเต้นมากที่เราจะได้ลองกิน
ใช่ค่ะ อ่า ช็อกโกแลตดูไบของเซเว่นนั่นเองนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะคะทุกคนแบบน่ารักมาก
อ่า หายากมากเลยนะเมื่อกี้เราก็ไปถามแบบพี่พนักอ่าพี่ที่
พี่พนักงานเซเว่น
อ่าเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะขายเนี่ย เขาขายให้คนละชิ้นนะใช่ไหม
ขายคนละชิ้นเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบว่าเขาก็อยากแบบจะแบบกระจายให้แบบ
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่ค่ะทุกคนแต่วันนี้พวกเราได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นสองชิ้น
ให้ทุกคนได้ลองชิมอะเนาะอืมใช่ สองชิ้นเพราะว่าเราไปเจอมายังไง
นั่นแหละค่ะทุกคนเราไปเจอมาทั้งหมดสองชิ้นนั่นเองแล้วก็เลยเอามาเลยนะคะใช่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าอยากจะรู้นะคะทุกคนว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนี่นะคะทุกคนเรามาลองแกะกันนะ
ใช่ ครับผม โอเค
จะเปิดให้ดู มา
โอ้โห
นี่
โอ้ยเป็น
จะเป็นแบบนี้นะทุกคนคือข้างในเขาก็จะมีเป็นถั่วพิสตาชิโออยู่นะ
เป็นรูปหัวใจที่แบบเป็นเพชรด้วยนะทุกคนมีความเหลี่ยมๆอ่ะ
ใช่ เออใช่แบบประกายวิงวิงวับ
โอ้โห
อืมอันนี้เราเห็นรูปหัวใจมานานขนาดไหนเนี่ย
ก็
ตั้งแต่
ตั้งแต่ที่เขาเริ่มขายกันนะทุกคนใช่เพราะเราก็เคยกินแบบรูปหัวใจทุกคนมา
คือผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นรูปวงกลมเนี่ยมันจะเป็นโมจิหยด
กลิ่นหอมช็อกโกแลตมากทุกคนกลิ่นช็อกโกแลตคือชัดมากทุกคนมาอยากลองออกมาออกได้ไหม โอ้ no โอ้ no โอ้ยทำไมมัน
โอ้ อืม
ว่าเขาค่อยออกมานี่อุ้ยข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ข้างล่างคืออะไรกัส มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนอะไรนะน้ำผึ้งเลยอะ
จริงเหรอ เฮ้ยมันเป็นแบบมีน้ำผึ้งเอ้ยมีก็มีนี่มา เฮ้ยนี่นะครับทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของอ่าช็อกโกแลตดูไบนะครับทุกคน
ช็อกโกแลตดูไบเซเว่น
ซึ่งข้างหลังโฟกัสเป็นไงมีน้ำผึ้งอยู่ใช่ไหม
เหมือนจะเป็นน้ำผึ้งอะทุกคน
อ่านี่ให้เราดูข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะ
เหมือนจะเป็นตัวยึดติด
แต่ผมไม่มีตัวคิดติดโอเค
โอเค
งั้นผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลองชิมนะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคน
ลองลองบีบให้เพื่อนดูก่อนไหมลองบีบกลางๆ
อ่ะลองบีอ่ะมา ลองบีกัน
อืมลองบีก็ได้นะไม่กัดให้แบบดูแล้วแบบดูไส้ข้างในอะไรเงี้ย
ลองลองลองบีบก่อนลองบีบ
กัดไหมอ๋อไม่ได้จะบีไม่ได้ทุกคน
อ่ะเรากัดก็ได้อ่ะ
โอ้ยบีได้บีได้
โอ้ยบีได้อุ้ย
นี
เหมือน่นี่เลยที่เราดูใน
ไส้คูนาฟ่าทุกคน
เหมือนที่แม่ทำไหม
ก็คล้ายๆนะทุกคนแต่อันนี้สีเขาจะดูอ่อนๆกว่านะ
อ่ะลองดู
มาลองชิมลองชิมไหมนะ
ไงพี่พิม
อืม อืมอืม
แล้วแต่คนชอบ
ถ้าบอกว่ารสชาติอร่อยนะทุกคน ตัวพิสตาชิโอเขากรอบดีอะ
เป็นไง
กรอบไหม
อืม อันเนี้ยอะไรนะพิสตาชิโอ
อืม
เขากรอบมาก
ช็อกโกแลตก็มีความหวาน
อืมช็อกโกแลต มันเป็นแบบเหมือนช็อกโกแลตที่มันหวานนมมันมีความหวานนม
อืมใช่ใช่
มันจะไม่ได้แบบ ขมมากอะไรมากเนาะ
อืมอืม
อืมอันนี้อร่อยนะ
แต่เขากรอบกรอบรสชาตินะก็แล้วแต่คนใช่ไหมเพิ่ม
อืมแล้วแต่คนชอบนะ
แต่ผมก็ว่าอร่อย
มันก็อร่อยอืม
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองชิมนะคะก็สามารถไปหาซื้อได้แต่น่าจะหายากนิดนึงนะคะทุกคน
ร้อยหน่อยก็จะหาง่ายนะไอ้ชิ้นชิ้นละเท่าไหร่นะ
อืมอืม
ชิ้นนี้ชิ้นละกี่บาท
สามสิบเก้าบาทนั่นเองอืมก็อร่อยใช่ค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปภารกิจตามหาช็อกโกแลตดูไบที่เซเว่นของเราในวันนี
อืมไม่แพงนะ ในที่สุด้เราก็ตามหาเจอนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ กดไลค์กดกำลังกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับทุกคนครับวันนี้ในที่สุดเราก็ตามหาสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคนและถ้าคลิปหน้านะคะ อ่าใช
แล้วเราคลิปหน้าจะทำไม
่ และถ้าคลิปหน้านะคะทุกคนพวกเราจะไปตามหาอะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะทุกค
โอ้ยโอเคครับผม
น สำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน